เหมือนรู้วันตายเฮียแกบึ่งรถกราบหลวงพ่อวัดเขาตะเคราเช่าพระประจำวันสะเดาะเคราะห์ฉันยังทักว่าวันนี้หน้าไม่มีราศี พอจอดรถเทียบหน้าบ้าน เสียงคล้ายประทัดแตกดังเปรี้ยใกล้ๆหู พอรู้ว่าเฮียถูกยิงสติก็ดับวูบลงทันที จ่อปืนกระหน่ำผู้จัดการปั๊มน้ำมันคนดังปราณบุรีมือสังหารดักเล่นงาน หลังเสียพาคู่ใจกลับจากเที่ยว ฉวยโอกาสทอง กระชากสิบเอ็ดมมสับไก่ทะลวงขมับตายสยองคาพวงมาลัยเลือดท่วมรถ เมียสาวช็อกแน่นิ่ง ตำรวจตั้งสามประเด็นขัดผลประโยชน์เล่นแชร์และชู้สาวเผยรู้ตัวจอมเหี้ยม พร้อมไอ้โม่งจอมบงการรอหลักฐานจับไม่ไว้หน้า เวลา สิบนาฬิกาของวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในขณะที่ประชาชนทั่วไป กำลังรอคอยเวลาแห่งความระทึกใจเพราะวันนี้จะเป็นวันหวยออก ทุกคนที่แทงเลขไว้อยากจะให้ถึงเวลาที่สถานีวิทยุกระจายเสียง ถ่ายทอดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งกำลังจะมีขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ณบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดทับยี่สิบสอง หมู่สอง ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเจ้าของห้องดังกล่าวชื่อนางเจืออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่เดิมนางเจือมีอาชีพเสิร์ฟอาหารอยู่ที่ห้องอาหารสีดา แต่ปัจจุบันไม่ได้ทำอะไรคงอยู่ที่ห้องเช่ากับมารดา โดยนางได้เช่าห้องนี้กับนายสอนเจ้าของห้องการที่นางเจืออยู่บ้านเฉยๆ โดยที่ไม่ต้องทำมาหากิน ก็เพราะมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่ง ชื่อนายวรชัยหรือเสี่ยเสง อายุ ห้าสิบสี่ ปีได้มาติดพันนางและครอบครองเป็นภรรยาน้อยอยู่ และทุกค่ำคืนเสี่ยเสง จะมาคลุกคลีอยู่กับนางเจือเป็นประจำโดยไม่ได้กลับไปบ้านเดิมเลย และในวันดังกล่าวหลังจากรับประทานอาหารเช้าอันเป็นกิจวัตรประจำวันของทุกคนในบ้านแล้ว นางเจือก็เตรียมแต่งกายในลักษณะที่พร้อมที่จะออกจากบ้าน เอ้าติ๋มนั่นแต่งตัวจะไปไหนไม่เห็นบอกเฮียเลย เสี่ยเสงถามนางเจือหรือติ๋มภรรยาสาวสวย ติ๋มอยากเข้าไปที่เพชรบุรีหน่อยไม่ค่อยสบายอยากจะไปหาหมอเมียสาวตอบสามีด้วยความเกรงใจ อย่าไปคนเดียวเลยไปกับเฮียเอารถไปเองดีกว่า คอยเดี๋ยวนะ เสี่ยเสงบอกดังนั้นก็รีบขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและกลับมาในลักษณะที่พร้อม แล้วทั้งสองคนก็ขึ้นรถยนต์ดัตสันสีเหลืองแก่หมายเลขทะเบียน แปดกไก่ เก้าห้าแปดเจ็ด กรุงเทพมหานคร ขับบึ่งไปจากปราณบุรี มุ่งหน้าสู่จังหวัดเพชรบุรีโดยทั้งสองคนตรงไปยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ในตัวเมืองเพชรบุรีหลังจากที่แพทย์ในโรงพยาบาลดังกล่าว ได้ตรวจอาการของนางเจือหรือติ๋มเรียบร้อยแล้วก็ฉีดยาให้หนึ่งเข็มพร้อมทั้งสั่งยาให้มารับประทานที่บ้าน แล้วทั้งสองคนก็ออกมาขึ้นรถเตรียมตัวกลับปราณบุรีเมื่อขึ้นนั่งในรถพร้อมแล้วเสี่ยเสงก็ออกรถ พร้อมกับพูดขึ้นว่า ติ๋มเดี๋ยวเฮียว่าเราจอดไหว้พระที่วัดเขาตะเขาก่อนดีกว่า พี่อยากจะได้พระประจำวันไว้ใช้สักองค์เดี๋ยวนี้ดวงไม่ค่อยจะดีเลยไม่รู้เป็นยังไง ตามใจเฮียเลยจ้ะติ๋มไม่มีธุระที่อื่นอยู่แล้วว่าแต่เฮียเถอะดูเซียวยังไงพี่กล นางติ๋มกล่าวตอบเฮียเซง ทั้งสองคน มุ่งหน้าขับรถไปยังวัดเขาตะเขาที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเพชรบุรี หลังจากเข้าไปไหว้พระ และหาเช่าพระประจำวันจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขับรถกลับมาปราณบุรี เมื่อรถของเสี่ยเสง ผ่านมาที่หน้าที่ว่าการอำเภอปราณบุรี แล้วเสี่ยเสงก็เลี้ยวรถไปจอดที่หน้าร้านขายข้าวแกง ข้างโรงพิมพ์หน้าอำเภอพร้อมกับสั่งอาหารมารับประทานกันอย่างมีความสุข โดยมีนายเล็กซึ่งทั้งสองรู้จักกันดีได้มาร่วมวงสนทนาด้วย และในตอนหนึ่งเสี่ยเสงก็ได้เอ่ยขึ้นว่าติ๋มเฮียว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวสวนสนกันดีกว่า วันนี้วันเสาร์ด้วยไปด้วยกันไหมเล็กเดี๋ยวไปชวนแจ๋วที่อยู่ข้างบ้านติ๋มไปด้วย ทั้งนายเล็กและนางเจือ เมื่อได้รับข้อเสนอดังนั้นก็ไม่ขัดข้องเพียงแต่นางเจือบอกว่า ถ้าจะไปสวนสน เดี๋ยวติ๋มต้องไปบ้านบอกแม่ก่อนเพราะเดี๋ยวแกจะรอกินข้าว แล้วจะได้รับแจ๋วไปด้วยตกลงเสี่ยเสงตอบเสียงดังอย่างดีใจ จากนั้นสองสามีภรรยาก็ขับรถออกจากร้านอาหาร โดยบอกทิ้งท้ายให้นายเล็กแต่งตัวคอยไว้ เดี๋ยวจะขับรถกลับมารับส่วนทั้งสอง ก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่บ้าน นางเจือก็บอกกับแม่ว่า ตอนเย็นให้กินข้าวไปก่อน ไม่ต้องรอ เพราะนางและเสี่ยเสงจะไปสวนสนกัน แล้วนางก็ไปชวนแจ๋ว เพื่อนบ้านของนางไปด้วย ส่วนเสี่ยเสงระหว่างนั้นก็เข้าไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็ออกมารอที่รถ เมื่อทุกคนพร้อมเสี่ยเสงก็ออกรถไปรับนายเล็กที่หน้าอำเภอแล้วขับมุ่งหน้าไปสวนสนประดิพัทธ์ในเขตจังหวัดเพชรบุรีทันที เมื่อทั้งหมดได้มาถึงบริเวณสวนสน ก็หาโต๊ะที่มุมสงบ พร้อมสั่งเหล้าและอาหารมารับประทานกันต่างคนต่างคุยกันกระหนุงกระหนิง ตามประสาคนมีหัวใจรักเสี่ยเสงก็จับคู่คุยกับนางเจือส่วนนายเล็กก็ประกบคู่กับนางสาวแจ๋วยังมีความสุข จนเวลาล่วงเลยไปสามทุ่มกว่าทั้งสี่คนก็กลับสู่ปราณบุรีอีกครั้ง เมื่อรถมาถึงที่ว่าการอำเภอปราณบุรีก็จอดส่งนายเล็กแล้วกลับบ้าน ก่อนถึงบ้านเล็กน้อยนางเจือก็เอ่ยถามเสี่ยเสงว่า เฮียนี่กี่ทุ่มแล้วห้าทุ่มกว่านิดหน่อย ถามทำไมจ๊ะ เปล่าถามดูงั้นแหละ ที่จริงเราก็กลับไม่ดึกเท่าไหร่นะนี่ ก็บอกให้อยู่ต่อแล้วทำไมไม่อยู่ล่ะ กลับเร็วดีแล้วติ๋มไม่ค่อยสบายอยู่ด้วย จากนั้นต่างคนต่างก็เงียบเสียงลงเพราะรถวิ่งมาถึงบ้านพอดี เสี่ยเสงจัดการเลี้ยวรถเข้าที่จอดบริเวณหน้าบ้านส่วนสาวแจ๋วก็ลงจากรถไปยังห้องของตน ส่วนทางด้านเสี่ยเสงก็ถือกุญแจรถเปิดประตูออก ในขณะที่นางเจือกำลังก้มลงหยิบถุงยาที่หมอให้มาเฮียเฮียเสียงกล้าวดังมาจากทางด้านหลัง เออเสี่ยใหญ่ขานรับได้เพียงแค่นั้น เสียงอีกหนึ่งเสียงก็ดังแทรกขึ้น เปรี้ยง เปรี้ยง เสียงปืนตามมาติดๆสองนัด พร้อมทั้งเสียงหวีดร้องของนางเจือ จากเสียงปืนและเสียงหวีดร้องของนางเจือทำให้ลุงสอนเจ้าของห้องเช่าและชาวบ้าน ต่างก็เปิดประตูออกมาดู แต่ก็ไม่พบใครนอกจากร่างอันไร้วิญญาณของเสี่ยเซง และนางเจือซึ่งช็อกขารถอยู่ด้วย ชาวบ้านช่วยกันประคองนางเจือเข้าไปในบ้าน ขณะที่ลุงสอนได้ตรงไปยังสถานีตำรวจขณะนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีร้อยตำรวจเอกวิชัยศรีธรรมราช ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรปราณบุรี หลังได้รับแจ้ง จึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทเฉลิมพันธ์คล่องคำนวณการสารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีนราสุขนาสุนหะสารวัตรปราบปราม ก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุและเข้าทำการตรวจสอบชันสูตรพลิกศพ ในที่เกิดเหตุจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวพบว่า ผู้ตายคือนายวรชัยอายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของและผู้จัดการปั๊มน้ำมันเอสโซ เลยทางแยกปราณเล็กน้อย ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมชื่อปั๊มขวงเสียงเซอร์วิส นายวรชัย ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมม เข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัดกระสุนฝังใน และที่ขมับขวาทะลุด้านซ้ายอีกหนึ่งนัด นั่งตายคาเบาะรถยนต์ดัสสันสีเหลืองแก่หมายเลขทะเบียน แปดกไก่ เก้าห้าแปดเจ็ด กรุงเทพมหานคร มีเลือดทะลักออกจากบาดแผลที่ถูกยิงไหลลงสู่พื้นรถนองเจิงไปหมดจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่านายวรชัยหรือเสี่ยเสงมีภรรยาชื่อนางเสงเฮีย มีลูกทั้งหมดรวมเจ็ดคนโดยนายวรชัยหรือเสี่ยเสงดำเนินกิจการปั๊มน้ำมันเอสโซโดยเป็นเจ้าของและผู้จัดการเองต่อมาภายหลังนายวรชัย เกิดได้เสียกำลังเจือ หรือติ๋มซึ่งเดิมมีอาชีพเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ร้านอาหารสีดาเก่า ระยะหลัง นายวรชัยทำตัวเป็นเพลย์บอย เที่ยวเตร่หามรุ่งหามค่ำ ทำให้กิจการปั๊มน้ำมันที่ดำเนินการอยู่ในภาวะที่ขาดทุนฐานะทางเศรษฐกิจตกต่ำ นายวรชัย จึงยกปั๊มน้ำมันดังกล่าวให้นายชัยฤทธิ์สจเขตปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้เข้าดำเนินการแทนเพราะนายชัยฤทธิ์มีศักดิ์เป็นญาติกับน้องเขยนายวรชัยอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ดินอันเป็นที่ตั้งของปั๊มก็เป็นที่ดินของนายชัยฤทธิ์สจคนดังคนนี้ส่วนนายวรชัย ภายหลัง ได้ไปเล่นแชร์กับพวกพวกในตลาดหลายมือพอเปียได้เงินใช้ไปหมดแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเงินส่งทำให้พวกเจ้ามือต้องคอยตามทวงกันประจำต่อมาก่อนที่จะพบจุดจบนายวรชัยอยู่ในขั้นที่กำลังรวบรวมเงินใช้หนี้สินไปมากแล้วและกำลังวางแผนที่จะกอบกู้ปั๊มน้ำมันเป็นของตนอีกครั้งโดยขอความช่วยเหลือจากเหล่าพี่น้องทั้งหลายเพราะถึงแม้ทางนายชัยฤทธิ์ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการอยู่ แต่ก็ยังใช้ชื่อเจ้าของและผู้จัดการเป็นนายวรชัยเช่นเดิม ส่วนทางด้านการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนายตำรวจผู้หนึ่งได้เปิดเผยว่าประเด็นที่นายวรชัย หรือเสี่ยเสงถูกสังหารในครั้งนี้ ทางตำรวจมุ่งการสอบสวนไว้สามประเด็นคือ ประการแรกเป็นการขัดผลประโยชน์ทางด้านการค้า ประการต่อมาเกี่ยวกับทางด้านเงินทอง ที่เกี่ยวกับการเล่นแชร์ และประการสุดท้าย คือนายวรชัย ชอบทำตัวเป็นเพลย์บอย และควงสาวๆอยู่เรื่อย อาจทำให้ญาติของฝ่ายสาวไม่พอใจก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม คดีนี้นับเป็นคดีที่อุกอาจและสะเทือนขวัญประชาชน เจ้าหน้าที่ตำรวจปราณบุรีคงจะต้องติดตามจับกุมคนร้าย มาดำเนินการได้ในไม่ช้านี้ และขณะนี้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เซ็นอนุมัติการจับกุมไปแล้ว คาดว่าทางตำรวจ คงจะได้ดำเนินการในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน เพราะผู้ต้องสงสัยเป็นผู้มีอิทธิพลทั้งทางด้านการเงินและนักเลง เจ้าหน้าที่ คงต้องเตรียมหลักฐานอย่างแน่นหนา เพื่อลงมือจับจะได้ดิ้นไม่หลุด ครับ นี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในท้องที่สภ.ปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ